รองพื้นแค่ห้าสิบกิโลต่อไร่นะครับท่านผู้ชมต้นทุนในการรองพื้นแค่สี่ร้อยบาทเนี่ยใบยังสวย
ไม่เหี่ยวด้วย
ใบไม่เหี่ยวเลยเห็นไหมทำมันสำปะหลังแบบประหยัดขี้เหนียว
เออ
แต่ผลผลิตเกินคุ้มนะครับดูเลยครับดูเลยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมามาชมสวนมันสำปะหลังของลุงลุงไป
ติดเออ
เรืองกระโทกบ้านเฉลียงพัฒนาตำบลเฉลียงอำเภอ
เออ คอนบุรี
คอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาทำไมผมถึงพามาตะลุยสวนเบื้องต้นคนทำไร่มันสำปะหลังนี่ส่วนใหญ่จะใช้ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์รองพื้นจะเป็นกลุ่มขี้ไก่
เออ
ผมนึกมาท้าพิสูจน์ว่าหนึ่ง อินทรีย์ของปลานิลทองเนี่ยที่รองพื้นแค่ไร่หนึ่งแค่สี่ร้อยบาทคือห้าสิบกิโลต่อไร่แต่ถ้าใช้ขี้ไก่ลงไปว่าลดหนึ่งหมื่นหกพัน
หมื่น หกโอ้ยถ้าใส่ขี้ไก่นี่มันจะยุบละต้นมันเราน่ะมันจะยุบมันจะตายลงตายลงเพี้ยลงเพี้ยกิน
เพี้ยลง เพี้ยลง ไหลแดงลง
ฮะ
ยุบเลย
ยุบเลย
แล้วตาย
มันบางต้นก็เพี้ยแป้งเต็มเลยกอดขาวกุ
ทั้งบาง เพี้ยแป้งลง อืมแต่ถ้าพอใช้ปลานิลทองนี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยดิ
ใบยังสวยอยู่เลยเห็นไหม
เออ
เนี่ยใบยังสวยเนี่ย
ไม่เหี่ยวด้วย
ใบไม่เหี่ยวเลยเห็นไหมยอดยังมาต่ออีกนะเห็นไหม
เออ แต่
ปกติฤดูช่วงนี้มันร่วงหมดแล้วเนี่ย
ร่วงแล้วเหลือแต่ยอดอย่างเดียว
อืมเหลือนิดเดียวแค่นี้
เออ
อ่าที่ขั้นเหลือออกหมดเลย
แถมยอดก็มีเพี้ยแป้งแทรกอยู่ด้วยนะ
เอออันนี้ไม่มีเลย
นี่ไม่มีหรอก
อันนี้แข็งแรง
เออ
แล้วก็
แบกดูก็ไม่มีก่อนเนี่ยมันจะตามจริงมันจะขาวกุอยู่ตรง
เออ แล้วข้อดีก็คือไม่ทิ้งใบ
เออ เออ
ไม่ทิ้งใบ
ใบยากร่วง
ใบยังสวยอยู่
มันจะคุมมันจะได้คุมรุ่นอยู่
อืมนะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมกับลุงไปนะเรื่องมันสำปะหลังรองพื้นด้วยวัสดุปรับปรุงดินปลานิลทองมันเป็นอินทรีย์แท้นะ
เออ เออ
แค่ห้าสิบกิโลต่อไร่ก็ต้นทุนแค่สี่ร้อยบาท ต่อไร่นะครับ
เออ
ข้อดีก็คือโรคแมลงไม่รบกวน
เออ
อันที่สองใบไม่ทิ้งไม่ทิ้งใบ
มันมัน ใบไม่ร่วงง่ายอ่ะ
ปลูกแล้วติดดีด้วย
เออ
นะครับปลูกแล้วนี่ไม่มีคำว่าปลูกแล้วไม่ตายไม่มีครับไม่มีตายเห็นไหมครับปลูกแล้วไม่มีตายท่านผู้ชมดูได้เลยไม่มีตาย คืออินทรีย์เนี่ยจะช่วยอุ้มน้ำได้ดีเวลาลากลงไปได้กินอาหารต้นทุนตัวนี้เนี่ยแค่ไร่หนึ่งสี่ร้อยบาท
ใช่
ถ้าขี้ไก่เนี่ยลดหนึ่งหมื่นหก
หมื่นหกถึงหมื่นเก้า
ถึงหมื่นเก้าได้แค่สิบไร่
เออ
แล้วโดยเฉลี่ยก็ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ต่อไร่นะ
เออ
ผมว่าอันนี้ทำมันสำปะหลังแบบประหยัดขี้เหนียว
เออ
แต่ผลผลิต
ผลผลิต
เกินคุ้มนะครับดูเลยครับดูเลยที่สำคัญวัสดุปรับปรุงดินปลานิลทองนี่จะไม่มีพวกเชื้อรา
เออเออ เออ
เพราะในเมืองไทยนี่ขี้ไก่ไม่มีใครไปหมักหรอกแต่ของปลานิลทองนี่หมักมาเรียบร้อยใส่ได้เลยการันตีไม่มีความเสี่ยงคือ ลุงไปปลูกมันเยอะๆนี่ถ้ามันเน่านี่ ขาดทุนนะ
ขาดทุน
แต่ของปลานิลทองตัดทิ้งได้เลยเรื่องเน่าไม่มีผมอยากให้ลุงไปเนี่ยฝากให้คนที่ปลูกมันสำปะหลังที่มีปัญหา
เออ เออ
อ่า มันสำปะหลังต้านเชื้อราไม่ดี มันสำปะหลังปลูกแล้วมักจะไม่เกิดมันตาย ตายเป็นเวิงเวิงตายเป็นอ่าหย่อมหย่อมเนี่ยอ่าเชิญชวนให้หน่อยว่ามาลองดูก่อน
เชื่อไม่เชื่อก็ลองดูสักทุกกระสอบก่อนก็ได้จักแปลงจักไร่หนึ่งลองดูว่ามันจะดีกว่าอันที่ขี้ไก่ไหมมันจะมีเน่าไหมถ้าขี้ไก่นี่เน่าแน่นอนแต่อันนี้จะไม่เน่าแล้วมันจะได้ดีกว่าไอ้ขี้ไก่อีกเออทนแรงด้วยใบก็จะไม่ร่วงง่าย
อืม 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 อืมลองดูนะครับต้นต้นไม้เป็นผู้ตัดสิน
เออ ลองดูเอา ไม่ต้องเอามากก็ได้เอานิดๆหน่อยๆลองดู
เอาสักแปลงหนึ่งสักไร่หนึ่งก็ได้นะครับ
เออ
ถ้ามันดีค่อยใช้
เออถ้ามันดีก็ใช่
เออ
ลองแล้วขี้ขี้ไก่มูลไก่นี่ก็อะไรก็ลองหมดแล้วปุ๋ยอย่างอื่นก็ลองแล้วลองลองปลานิลทองนี่ก็ดูแล้วดูมันแล้วมันก็จะจะดีกว่าทุกทุกอย่างที่ลองมาเอออันนี้ดีอยู่ใช้ว่าดี
อืม ดูแล้วเนี่ยต้นมันมันตอบโจทย์
จะเออดูแล้วดูต้นมันมันแข็งแรงอยู่
เออ
เพี้ยแป้งก็ไม่กอดยอดตามปกติมันจะกอดยอดถ้าแรงแล้วมันจะเพี้ยแป้งมันจะมีเพี้ยไฟมันจะลงอันนี้ยังไม่เกิด
อืม
ก็ถือว่ามันจะดีกว่าขี้ไก่ถ้าลองดูปลานิลทองถ้าไม่เชื่อก็ลองดูสักแปลงหนึ่งอะไรไร่หนึ่งอะไรหนึ่งไป
เออ อืมอย่าชึ่งเชื่อ
เอออย่าเพิ่งเชื่อมาก
ลุก ลุงไปนะอย่าเพิ่งเชื่อผมนะเพราะว่ามันเนี่ยเขาจะไม่โกหกคน
เออ เอา
เนี่ยแต่คนโกหกกันต้อง
ลองดูมันเจ้าของนั่นแหละ
เออลองดูถ้ามันดีค่อยใช้
เออ เออ
ถ้าไม่ดีเราก็ไม่ต้องใช้ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ ต้นไม้เป็นผู้ตัดสินลองดูสักไร่หนึ่งสักกระสอบหนึ่งเด้อสิบอกให้ <laughs>